ปัญหารัฐธรรมนูญ 60 น่ะเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงกันมาตลอด ทั้งสว องค์กรอิสระ ศาลรัฐธรรมนูญ ไปจนถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชน แต่ว่าการจะแก้รัฐธรรมนูญ 60 น่ะมันกลับเป็นสิ่งที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย การจะแก้รัฐธรรมนูญ 60 น่ะมันต้องไปดูมาตรา 256 ที่กำหนดว่าถ้าจะแก้ต้องได้รับเสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของทั้งสภา หรือก็คือเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนสสและสวรวมกัน แต่เท่านั้นน่ะยังไม่พอ ในจำนวนครึ่งหนึ่งที่เห็นชอบต้องมีสวเห็นชอบไม่น้อยกว่า1ใน3ของสวทั้งหมดอีก ซึ่งเงื่อนไขเนี้ยไม่เคยมีมาก่อน ด้วยเหตุเนี้ยความพยายามในการยื่นเสนอแก้รัฐธรรมนูญตลอดหลายปีที่ผ่านมา เลยแทบไม่ผ่านเลย เพราะว่าติดตรงสวไม่เห็นชอบ เคยผ่านอยู่แค่อันเดียวคือเรื่องระบบเลือกตั้งแบบบัตร2ใบ ซึ่งคืออันนั้นน่ะพรรคที่คุมสวได้เขาอยากให้ผ่านมันเลยผ่าน แล้วที่บอกว่ามีพรรคที่คุมสวได้ก็เพราะว่าถ้าย้อนไปดูที่มาของสวชุดปัจจุบัน ก็จะเห็นเลยว่าสวทั้ง 250 คนล้วนต้องผ่านการคัดเลือกจากคณะรัฐประหาร อย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งกลายมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ ส่วนถ้าใครอยากรู้เรื่องที่มาสวเพิ่มเติม เราเคยทำวิดีโอเรื่องสวมีไว้ทำไม กดลิงก์ในคำอธิบายไปดูกันได้เลย แต่ว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นอ่ะคือสว250 คนนี้จะไม่ได้อยู่ในอำนาจตลอดไป เพราะว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 พวกเขาจะหมดวาระ และเราก็ต้องเลือกสวชุดใหม่ ซึ่งนั่นน่ะก็แปลว่าโอกาสที่ประชาชนจะแก้รัฐธรรมนูญ 60 เพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็เป็นไปได้มากขึ้น ขอเพียงเรามีเสียงจากสวชุดใหม่แค่ 67 เสียงเท่านั้น แต่ช้าก่อน กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้มันไม่ง่าย แต่ที่เราจะบอกคือมันเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าพวกเราที่อยากเห็นการเขียนรัฐธรรมนูญโดยประชาชน อยากได้องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญที่ทำงานอยู่บนความถูกต้อง ช่วยกันไปลงสมัครสวกันทั้งประเทศ การเลือกสวของประเทศไทยรอบนี้เราบอกเลยว่าขั้นตอนมันบ้าที่สุดตั้งแต่เราเคยเห็นมา แล้วอันที่จริงก็อาจจะซับซ้อนที่สุดในโลกเลยก็ได้ อย่างแรกคือมันไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน ไม่ใช่ทุกคนจะมีสิทธิ์เลือกสว มีแต่ผู้ที่สมัครเป็นสวที่จะมีสิทธิ์เลือกกันเอง โดยคนที่จะสมัครได้ต้องอายุ 40 ปีขึ้นไป แล้วต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจาก 20 กลุ่มอาชีพตามที่ลิสต์ไว้ตรงนี้ แล้วที่สำคัญคือไม่ได้สมัครฟรี ต้องเสียเงินถึง 2,500 บาท ซึ่งสำหรับเราเกณฑ์เนี้ยก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการยิ่งจำกัดการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้าไปอีก ยังไงก็ตามนี่ก็คือด่านที่เราต้องผ่านไปให้ได้ ตอนนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมีการเปิดรับสมัครสวน่าจะอยู่ในช่วงปลายพฤษภาถึงต้นมิถุนาปีนี้ แล้วพอรับสมัครกันเสร็จก็จะไปถึงขั้นตอนการเลือก ซึ่งมีการเลือกกันเอง 3 ระดับ คืออำเภอ จังหวัด และประเทศ แล้วในแต่ละระดับก็จะต้องลงโหวตถึง 2 รอบ รอบแรกเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพ และรอบ 2 เลือกไขว้ข้ามกลุ่มอาชีพ โอเค เรามาเริ่มที่ระดับอำเภอก่อน ถ้าสมมุติว่าคุณสมัครไปในกลุ่มการศึกษา คุณจะไปโหวตเฉพาะในกลุ่มอาชีพของตัวเอง แต่ละคนน่ะจะมี 2 โหวต โหวตให้ใครก็ได้ โหวตให้ตัวเองด้วยก็ได้ แต่ห้ามโหวตคนเดียวกันเกิน 1 คะแนน โดยคนที่ผ่านเข้าไปในรอบต่อไปคือคนที่ได้รับคะแนนสูงสุด 5 อันดับแรก หลังจากนั้น5 คนของแต่ละกลุ่มก็จะไปจับสลากเพื่อแบ่งเป็นสายคละกลุ่มอาชีพเพื่อเลือกไขว้ คราวนี้คนที่ผ่านจากรอบแรกจะต้องโหวตคนที่อยู่กลุ่มอื่น ห้ามโหวตกลุ่มตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกลุ่มการศึกษา คุณจะต้องโหวตกลุ่มอาชีพอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน ซึ่งก็อาจจะเป็นกลุ่มอะไรก็ได้ แล้วพอโหวตกันเสร็จแล้วก็จะให้คนที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละกลุ่ม 3 อันดับแรกผ่านไปรอบต่อไป ซึ่งก็คือรอบจังหวัด ในรอบจังหวัดก็ทำเหมือนเดิม คือโหวตกันเองก่อนในกลุ่มอาชีพตัวเอง แล้วไปโหวตไขว้กลุ่มอื่นในสายที่จับสลากไขว้ แต่ว่าคราวนี้คนที่จะผ่านไปรอบต่อไป หรือก็คือระดับประเทศจะมีแค่ 2 คนที่ได้คะแนนสูงสุดตามลำดับ ในรอบระดับประเทศจำนวนโหวตจะมากขึ้น ตอนโหวตกันเองในกลุ่มอาชีพแต่ละคนที่ผ่านเข้ารอบมาจะมี 10 โหวต เพราะว่าต้องเลือกคนในกลุ่มอาชีพเดียวกันจากทั่วประเทศ โดยคนที่จะได้ไปต่อคือคนที่ได้รับคะแนนสูงสุด 40 อันดับแรก แล้วไปเลือกไขว้ในรอบแบ่งสายกันต่อ แล้วผลสุดท้ายก็คือเขาจะเอาคนที่ได้รับคะแนนสูงสุด 10 อันดับแรกจากแต่ละกลุ่ม ซึ่งพอมี 20 กลุ่มก็กลายเป็น 200 คนพอดี ระบบเนี้ยมันซับซ้อนมาก ถ้างงก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีรายละเอียดอีกหลายประเด็นจริงๆ เช่นถ้าคนสมัครรอบแรกในแต่ละกลุ่มมีไม่ถึง 5 คน ก็จะผ่านไปรอบเลือกสายเลย หรือว่าถ้าตอนโหวตแล้วมีคะแนนเท่ากัน ก็จะไปจับสลากเอาเป็นต้น เราเข้าใจที่ทุกคนอาจจะงงนะ แต่ว่าที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็แค่อยากให้เห็นว่าการออกแบบกฎการเลือกเนี่ยมันเอื้อสำหรับคนที่มีเงิน มีเครือข่าย ให้รวบรวมคนมาเลือกกันเอง มันเป็นระบบที่ทำให้ผู้มีอำนาจได้สวที่มีแต่พรรคพวกของตัวเอง ดังนั้นถ้าใครมีคุณสมบัติและทุนทรัพย์เพียงพอที่จะไปสมัคร ก็ไปสมัครกันเถอะ ถ้าเกิดว่าคนที่มีความคิดก้าวหน้าได้เข้าไปเป็นสว เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนได้แค่กติกาเพี้ยนๆของประเทศไทยที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญ แต่เราอาจจะเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจและการตรวจสอบอำนาจได้ด้วย เพราะสวเขามี power เยอะมากจริงๆ หน่วยงานอิสระทั้งหลายก็มาจากสว ตอนที่ประวิตรโชว์นาฬิกาแล้วดูไม่มีใครทำอะไร ก็เพราะปปช.มาจากการเลือกของสว หรือว่าล่าสุดที่ประธานศาลปกครองชวดตำแหน่ง ก็เพราะสวบอกว่าไม่อยากให้เป็น โดยให้เหตุผลว่าเคยไปร่วมงานแต่งอาจารย์ปิยบุตร หรือว่าที่เราเห็นกันชัดๆก็คือการที่พรรคก้าวไกลที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งปี 66 ไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้ เพราะว่าสวมาขวาง กลุ่มคนหลักร้อยที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่กลับกุมชะตาของประเทศไว้จนแทบจะหมดจดแบบเนี้ย เอาจริงเราว่ามันไม่ควรมี ดังนั้นในการเลือกสวชุดใหม่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดที่ประชาชนอย่างเราพอจะมีส่วนร่วมได้ คือการช่วยกันไปสมัครสวให้ได้มากที่สุด บางคนอาจจะไปสมัครเพื่อหวังเป็นสวของประชาชน แล้วบางคนก็อาจจะสมัครเพื่อโหวตเลือกตัวแทนที่เราไว้ใจ และบางคนก็อาจจะสมัครไปเพื่อจับผิดคนซื้อสิทธิ์ขายเสียง แต่ว่าไม่ว่าจะสมัครไปเพื่อจุดประสงค์แบบไหนก็ล้วนมีความจำเป็นทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าอยากเห็นกฎกติกาของประเทศนี้เปลี่ยนไป ช่วยกันเข้าไปสมัครสวให้เยอะๆ ให้จำนวนคนมันมากพอเหมือนการเลือกตั้ง เพื่อไม่ให้พวกที่หวังลากตั้งเข้าไปเอื้อประโยชน์กันเอง ฝากทุกคนบอกพ่อๆแม่ๆลุงๆป้าๆให้ไปสมัครกัน เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสไม่กี่ครั้งที่เราสามารถเปลี่ยนประเทศนี้ได้จริงๆ